สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าสรนะคะ ก็จะพาทุกคนมาแกะ แกะ แกะ เออ ไม่ต้องแกะ ไม่ต้องแกะ แกะไม่ได้แล้วไง แกะ แกะ สวัสดีค่ะทุกคนป้าสรจะพาทุกคนนะคะมาแกะของขวัญนะคะ โอเค แกะถูกต้องแล้วนะคะ มาแกะของขวัญนะคะ จากพี่กุดจีพรชัยแสนยมูลนะคะ หรือช่องพี่กุดจีของเรานะคะ ได้ส่งของขวัญปีใหม่มาให้ป้าสรนะคะ ด้วยอาการเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ ไม่บอกกล่าวน้องเลยนะคะ ได้ส่งของขวัญมาทีแรกก็นึกว่าระเบิดนะคะ ก็ไม่กล้าเปิดนะคะ ก็ <laughs> ลูบๆ คลำๆ คลำๆ ลูบๆ บายๆ แล้วก็เหวี่ยงลงพื้นนะ เอาไม่ใช่นะคะ ไม่ทำร้ายพี่ชายขนาดนั้นนะคะ ไม่ทำร้ายค่ะพี่น้อง หยอกหยอก <laughs> ก็จะมาดูนะคะว่าพี่กุดจีพี่ชายนะคะ ส่งอะไรมาให้น้องสาวนะคะ เดี๋ยวเปิดดูกันเลยค่ะทุกคน ดูพร้อมกันค่ะ
Do that one dance, baby. That one dance.
แกะ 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 เรามาช่วยกันแกะนะคะทุกคน ก็ระวังมือด้วยนะคะป้าสรนะคะ มีดก็น่ากลัวพอสมควรนะคะ อะไรเนี่ยนะคะ ใส่ รู้สึกว่าจะใส่กันกระแทกมานะคะ นุ่มๆ นะคะ อาจจะเป็นข้าวของที่แบบต้องเซฟระวังนิดนึงเนาะ เดี๋ยวป้าสรขอแกะแกะก่อนนะคะ อันแอนแอนแตนแตแดแดเดเดเด เป็นหนังสือนะคะ แต่ว่าสีสันสดใสสวยมากๆ ค่ะ จากพี่กุดจีนะคะ เดี๋ยวเราเอากันกระแทกออกก่อนนะคะทุกคน กันกระแทกมันตกนะคะ แป๊บนึงนะคะ มาแล้วนะคะ ของขวัญจากพี่จีนะคะ เอากันกระแทกออกแล้ว <laughs> ว้าว คนกลางนี่น่าจะเป็นพี่จีค่ะ ไม่ใช่ใครนะคะ รูปร่างแบบนี้พี่จีแน่ๆ เลยนะคะ พี่น้องครับ พี่น้องครับ พี่จีแน่ๆ นะคะ คนนี้ก็น่าจะเป็นลูกสาวหลานสาว หรือไม่อาจจะเป็นแฟนพี่จีหรือเปล่านะคะ ถ้าเดาผิดขอโทษนะคะพี่จี คนนี้ก็น่ารักตะมุตะมิเชียวนะคะ น่าจะเป็นลูกชายพี่จีที่แสนน่ารักน่ารักหรือเปล่านะคะ ขอบคุณกำลังใจจากพี่จีที่ส่งหนังสือให้นะคะ หนังสือนะคะ มีชื่อว่าทุกคนอ่านออกไหมอ่ะ <laughs> ก็หนังสือสาระคละอารมณ์ดีนะคะ พี่จีบอกมาจังซ่านค่ะพี่น้อง ปะจังซ่านอ่านแล้วจะอารมณ์ดีได้พี่น้อง แล้วก็จะมีเสียงแทรกมาข้างนอกนิดนึงนะ จะเป็นเสียงของเปิดไลฟ์ของพี่จีไว้อยู่นะคะ แล้วก็คุยกับเพื่อนอยู่ประมาณห้าหกคำนะคะ แล้วก็วิ่งมาแกะของขวัญ ป่านนี้เพื่อนก็น่าจะแบบคุยอยู่กับป้าสรอยู่ ป้าสรก็อ่ะ ปล่อยเพื่อนคุยอยู่นั่นเลยค่ะพี่น้อง มานั่งแกะของขวัญเพิ่นดีกว่านะตื่นเต้วตื่นเต้วกว่านะพี่น้องเนาะแล้วก็เปิดมานะคะ เจ้าของผลงานนะคะเบสโลนะคะใครอ่ะพี่จีอธิบายนะคะ แล้วก็อยากให้เธออารมณ์ดีนะคะ ตลอดปีตลอดชาติพันว้านะคะ เป็นจังสันตัวก็อยากอารมณ์ดีคือกันละทำไมมีอย่างมากวนให้ขุนมั่วนะคะ แต่ก็บ่ได้นะคะ ก็มีผสมดีผสมมั่วไปเนาะแต่เราก็ต้องมีสติในการใช้ชีวิตประจำวันด้วยเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมีท่องญี่ปุ่นเกาหลีอารมณ์ดีข้ามชาตินะเพิ่นว่า ข้ามชาติไปเลยตัวพี่น้อง อารมณ์ดีข้ามชาติจ้ะอยู่ในศาสตร์เนี่ยมันอารมณ์บ่ดีต้องข้ามศาสตร์ไปถึงจะอารมณ์ดีจะสั่นบอกเขาจังได อธิบายพี่จีอธิบาย ทุกคนค่ะเรามาดูปกด้านหลังนะคะอุ้ยน่าจะเป็นต้นแบบซากุระนะคะ แล้วก็มีรูปพี่จีนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นคุณแฟนพี่จีหรือเปล่าเนาะนะคะ น่ารักเชียวแล้วก็จะมีเจ้าตัวเล็กนะคะ เหมือนจะเป็นผู้หญิงเลยนะคะ ใส่เป็นแบบชุดหนาวไว้นะคะ คือชุดกันเสื้อกันหนาวสวยๆ เสื้อโค้ทสวยๆเลยนะคะ อยู่ด้านหลังนี้นะคะ ภาพสวยมากนะคะ แล้วก็เขียนว่า Facebook กุจิพรชัยเสนเยี่ยมมูลบอกมานะคะ ราคาหนังสือ199โอ้ สวยมากๆเลยนะคะ ราคาหนังสือ ถือว่าไม่แพงสำหรับ สีสันในหนังสือเล่มนี้นะคะ โดยรายละเอียดที่มอบให้ความสุขกับทุกคนนะคะ ทุกคนถ้าสนใจนะคะ เข้าไปหาซื้อหรือว่าเข้าไปติดตามผลงานพี่จีได้ที่ Facebook ตัวนี้ได้เลยนะคะ ที่พี่จีให้ไว้ด้านหลังหนังสือเนาะเดี๋ยวป้าสรนะคะ จะทำการ ขยายแล้วก็ถ่ายให้ทุกคนดูชัดๆเนาะที่พี่จีให้มาในส่วนของตัว Facebook นะคะเผื่อทุกคนสนใจผลงานของพี่จีเนาะข้างหลังก็จะเขียนไว้ว่าทุกคนฟัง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 นะคะ ข้างหลังเขียนไว้ว่า ฮาล่อนจ้อน ทุกตอนยิ้มร่าแอบดูสาวหนุ่มแก้ผ้าในออนเซ็นเปียวที่ท่องเที่ยวขอโทษค่ะ เที่ยวท่องหรือเที่ยวห่วยคือเป็นแนวนี้คือมันจะอ่านยากหรือว่าหนูอ่านปึกเฮ้พี่จี <laughs> หนูว่าหนูปึกจ้ะ ท่องเที่ยวท่องหรือ เที่ยวท้อง มุมมองดีๆ มิตรภาพอุ่นๆ หมุกมุกมุกหมกมุ่นฮาฮาโอ้ยนะคะ คือเปล่าเอ้ยคือจะอ่านยากกระดกกระเดียละพี่จีประสบการณ์ครั้งแรกในญี่ปุ่นเกาหลีปะทะผีต่างชาติเพิ่นว่า สัมผัสซากุระเล่นหิมะเพลิดเพลิน ขณะเครื่องบินตกหลุมอากาศหัวใจเราอาจตกหลุมรักนวลพนะจบด้วยภาษาสละสลวยของเพื่อนนะคะ เป็นผู้ชายที่อารมณ์ดีมากๆนะคะ ด้านในนะคะ มีตัวคั่นหนังสือแบบสีสันน่ารักสวยงามเชียวค่ะ แล้วก็คำ นักเขียนคำนำนักเขียนนักเดินทางนะคะ ฝันดีเพราะมีฝันนะคะที่เขียนมานะคะ นักเขียนตัวเล็กๆอย่างฉันต้องตื่นแต่เช้าทุกวันทุกวันนะคะ ขยันขันแข็งเช้าๆสมองปลอดโปร่งเพิ่นว่านะคะ ปลอดโปร่งเหมาะแก่การเขียนงานนะคะ <laughs> ปลอดโปร่งนะ เพิ่นใช้คำว่าปลอดโปร่งนะคะ แล้วก็เปล่า ตื่นมาเยี่ยว เพิ่นว่านะคะ มุกเก่าว่ะ เยี่ยวเสร็จก็เปิดโน้ตบุ๊กนะคะ แล้วก็เขียนบทกวี เปล่า เข้าเฟซบุ๊กเช็คยอดไลค์ เพิ่นว่านะคะนะ เพิ่นก็มีมุกมีหยังสอดแทรกเข้ามาเด้อ เพิ่นว่านะคะ เราก็เข้ามาดูข้อมูลนะคะ หรือว่าการเขียนหนังสือของพี่จีนะคะ เล่นลายตัวหนังสือหรือมุกต่างๆ ที่พี่จีบรรจงลงมาด้วยความใส่ใจและละเอียดนะคะ แล้วก็ผสมด้วยความรู้และความฮา พูดดี คิดดี ทำดี ปฏิบัติดีนะคะ และนอนฝันดีนะ คำคมพี่จีเพิ่นว่าจังสันตั๋วพี่น้อง เพิ่นเว้ามาจังสันอีหลีตั๋ว ไปถามเพิ่นเด้อนะคะ เพิ่นไล่เสียงเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวจังสันพี่น้อง ป้าสรเปิดอยู่ เพิ่นนั่นอยู่ฝั่งอีกโทรศัพท์ฝั่งหนึ่ง เปิดไลฟ์สดเพิ่นอยู่ตั๋ว ความสุขของการเดินทางไม่ได้อยู่ที่จุดหมายปลายทาง แต่อยู่ในเส้นทางที่เรากำลังท่องไป กุจีนะคะ นี่คือลายเส้นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักเชียวเนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณของขวัญจากพี่จีมากๆ นะคะ ที่พี่จีเอาภาพมาลงไว้นะคะ กับครอบครัว วิน่ารักมากเลยค่ะทุกคนนะคะ สวยค่ะ สวยมากๆ เลยนะคะ เป็นการเดินทาง บันทึกการเดินทางการไปเที่ยวนะคะ ของพี่จีนะคะ อุ้ยภาพนี้ นี่เลยนะคะ คือภาพหน้าปกนี้เลยที่พี่จีเอามาลงไว้นะ สวยๆ มากๆ ค่ะนะคะ น่าจะเป็นเด็กหญิงนะคะ ป้าสรพูดตอนแรกว่าเป็นเด็กชาย ป้าสรน่าจะลำผิดนะคะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ ครอบครัวของพี่จี เพื่อนๆ ที่ร่วมเดินทางหรือเปล่า น่าจะใช่เนาะนะคะ พี่จีบันทึกการเดินทางไว้ค่ะทุกคน ตัวการ์ตูนน่ารักมากๆ เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ เห็นแล้วก็มีความสุขแล้วก็ยิ้มไปด้วยนะคะ พี่จี ตัวหนังสือและลายเส้นลายการ์ตูนพี่จีมีความสุข แล้วก็ทำให้เพื่อนๆ ที่เปิดดูก็มีความสุขไปด้วยนะคะ โอ้ยนะคะ ถ้าน้องไปเนาะก็สิหนาว นอนผงับผงับจนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยนะคะ เป็นตาม่วนตัวละเนาะเนาะ สุดยอดเลยนะพี่จีเนาะนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ ตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่จีเด้อ ตลอดจนครอบครัวพี่จีก็ขอให้แต่มีความสุขนะคะ มอบรอยยิ้ม มอบความสุข มอบความฮาผ่านตัวหนังสือ และผ่านความรักความรู้สึกและปรารถนาดีที่พี่จีมอบให้นะคะเพื่อนๆ พี่ทุกคนทางไลฟ์สดทางคลิปหรือทางหนังสือที่พี่จีได้เขียนมานะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณนะคะ หนังสือดีๆ นะคะ จากพี่จีที่ส่งให้นะคะ ขอบคุณกำลังใจจากพี่ชายมากๆ เช่นกันนะคะ แล้วก็ขอส่งความสุขความปรารถนาดีที่พี่จีมอบให้น้อง แล้วก็จนถึงครอบครัวพี่จีด้วยเช่นกันนะคะ ขอให้มีความสุขตลอดปีและตลอดไปเช่นกันค่ะนะคะ แล้วก็ สวัสดีปีใหม่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนนะคะ รวมถึงครอบครัวพี่จีและพี่จีด้วย เจอกันใหม่นะคะ ยังไงก็ขอให้พี่ชายทำช่อง ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เขียนหนังสือผลงานดีๆออกมาให้เพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ FC ของพี่จีได้ชมกันไปเรื่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่จีเช่นกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะพี่จีนะคะ ปกหนังสือแล้วก็ด้านหลังสวยมากๆเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ป้าสรนะคะ ได้รับหนังสือจากพี่จีสองเล่มแล้วนะคะ ท้ายคลิปนี้คืออยากเอามาอวดเพื่อนๆพี่ทุกคนนะคะ เล่มแรกที่ได้คือเล่มนี้นะคะ ที่พี่จีส่งมาให้ตอนที่ป้าสรนะคะ มีความรู้สึกเศร้านิดนึงกับที่ถุงเงินจากไปเนาะ พี่จีก็บอกว่า ส่งหนังสือส่งกำลังใจมาให้ป้าสรสะออนผักแล้วกันนะคะ ส่งมาให้นะคะ ให้กำลังใจป้าสรนะคะ เล่มที่สองก็จะเป็นเล่มนี้เลยค่ะนะคะ ท่องญี่ปุ่นเกาหลีอารมณ์ดีข้ามชาตินะคะ นี่คือเล่มที่สองนะคะ ขอบคุณพี่ชายมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวหนูจะอ่านนะคะ หน้าแรกกับหน้าสุดท้าย <laughs> ได้อยู่ ก็อ่านทุกวันค่ะ วันละหน้าเนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ